ครับครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกอธิยุทธ กิ้มทองนะครับ ตอนนี้มารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคนใหม่นะครับของสโมสรตะกร้อนมหนองโพราชบุรีนะครับก็มีความรู้สึกนะครับว่านักกีฬาของเราเนี่ยในแมตช์ที่ผ่านมาเนี่ยทำได้ดีนะครับสาเหตุที่ทำได้ดีเนี่ยก็ขอยก ความดีความชอบให้กับทีมงานทั้งหมดของสโมสรตะกร้อนมหนองโพราชบุรีนะครับเนื่องจากว่า ในการแข่งขันแมตช์แรกเนี่ยเรามีการเตรียมตัวนะครับในการฝึกซ้อมใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับครับ ครับผมก็ ในในวงการตะกร้อนะครับก็รู้กันอยู่ว่านครปฐมเนี่ยปีนี้เขามีการเสริมทัพนะครับก็คือใช้แบ็คมาบุกนะครับเราก็มีการเตรียมในเรื่องของเกมรับครับเกมรับแต่เราก็ไม่ไม่ได้รับอย่างเดียวนะครับเราก็เตรียมในเรื่องของเกมรุกนะครับก็มีการศึกษาคู่แข่งขันพอสมควรนะครับเพื่อที่จะ เจาะนะครับเจาะจุดอ่อนของนครปฐมแล้วก็จะเก็บชัยชนะให้ได้ครับ คือดีกรีของนครปฐมเราก็รู้กันอยู่นะครับว่านครปฐมเนี่ยแชมป์เก่านะครับแชมป์เก่าเก่ามากแล้วแต่เราเนี่ยแชมป์ใหม่นะครับแชมป์ใหม่เมื่อปีที่แล้วนะครับปีนี้เราก็คงยังยืนหยัดว่าเราอยากจะรักรักษาแชมป์นะครับก็คิดว่าในแมตช์นี้นะครับเราก็จะทำเต็มที่อยู่ที่จังหวะนะครับจังหวะและโอกาสนะครับถ้ามีจังหวะเราก็จะต้อง ฉวยโอกาสนั้นให้ได้ก็ ของ ทีมนครปฐมนะครับนครปฐมก็เป็นทีมที่ค่อนข้างมีระบบคล้ายๆกับทีมนมหนองโพราชบุรีของเรานะครับแต่ตอนนี้จุดแข็งของเราเนี่ยก็คือนักกีฬาเราเนี่ยมาเก็บตัวฝึกซ้อมมาอยู่ในแคมป์ค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะครับคิดว่า ประมาทเราไม่ได้นะครับเราก็ไม่ประมาทนครปฐมเช่นกันครับครับก็ก็ ผมก็ อยากจะชวนพี่น้องชาวจังหวัดราชบุรีนะครับมาดูกีฬาเซปักตะกร้อนะครับซึ่งกีฬาเซปักตะกร้อเนี่ยเป็นกีฬาที่ดูแล้วสนุกนะครับแล้วก็เป็นกีฬาที่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่เป็นชื่อเสียงของชาวจังหวัดราชบุรีนะครับก็อยากให้พี่น้องมาช่วยกันเชียร์เยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมตะกร้อสโมสรตะกร้อนมหนองโพราชบุรีของเราครับผมครับผม